ปัดศอกปัดศอก ปัดชวา ตั้งอ่าปัดชวา ตั้งอ่าละถึงจะจับนิ่ง เฮ้ยตั้ง ตั้งเฮ้ย ตั้ง อ่า ละ หักเปี้ยงอ่าจึ๊บ เปี้ยงอ่าดี จระเข้ฟาดหางเฮ้ยเปี้ยงเย้ ชิบเฮ้ยหวนดันลัก เฮ้ยหวนดันลักเฮ้ยหวนดันลักเฮ้ย ถูลักหวนดันลัก เฮ้ย วางเหนียวหลัง เฮ้ยเฮ้ยอ่า เย่หวนดันลัก เฮ้ยหวนดันลัก เฮ้ยหวนดันลัก เฮ้ยจระเข้ฟาดหางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด้วย นาคาพ้นไปกัน ไปไงไปไง ไปไงอาการลบกดไปไงไปไงโอ้โหเขาขัน ไม่ไม่ไม่ ฤาษีลืมยัน ตั้งหนุมานเจ้ากระหมุน ตั้ง เออ